หลังคลอดผมร่วงเยอะมาก <laughs> จะล้านแล้วจริงๆสามารถเจอได้นะต้องบอกว่าสภาวะผมร่วงของคุณแม่หลังคลอดเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเจอได้นะคะเป็นสภาวะที่ต้องเรียกว่าเป็นปกติแหละนะคะนั่นก็คือ6 เดือน 8 เดือนนะคะแต่ว่าไม่เกิน 1 ปีแน่นอนนะคะมันจะร่วงนะคะทั่วๆทั้งหนังศีรษะนะคะเนาะก็รวมๆวันละประมาณ400 เส้นหลังจากที่เราคลอดลูกไปแล้วค่ะฮอร์โมนหลังคลอดมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็อาจจะทำให้คุณแม่ค่ะมีสภาวะผมร่วงได้ที่เราจะทำอย่างไรนะคะเพื่อทำให้อาการผมร่วงของเราค่ะดีขึ้นนะอันดับแรกก็คือตัดผมให้สั้นขึ้นเนาะเพื่อไม่ให้รากผมค่ะรับน้ำหนักเยอะมากเกินนะคะแล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วย ป้องกันแล้วก็ลดการหลุดร่วงของเส้นผมพอช่วยนะแล้วก็กินซิงค์กินไบโอตินกินโปรตีนให้ถึงบางทีการกินโปรตีนไม่ถึงนะคะก็จะทำให้ผมร่วงได้นะคะอ่อนเพลียอะไรพวกนี้ได้นะคะ
แล้วก็กินธาตุเหล็กที่คุณหมอจ่ายให้กินตอนหลังคลอดด้วยนะคะเพราะว่าบางทีค่ะผมร่วงนะคะอาจจะเกิดจากการที่คุณแม่ค่ะซีดนะขาดธาตุเหล็กก็สามารถที่จะเจอได้เนาะแล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะที่เป็นสารเคมีเกี่ยวกับเส้นผมเนาะไม่ว่าจะเป็นยืดดัดย้อมเกาะเรียงไปก่อนเนาะแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ความร้อนนะคะอย่างเช่นแบบไดร์เป่าผมนะคะกับเส้นผมนะคะเพราะอาจจะยิ่งทำให้เส้นผมค่ะมีความอ่อนแอแล้วก็หลุดร่วงได้เพิ่มมากขึ้นเนาะ
แล้วก็ความเครียดนะความเครียดก็จะทำให้แบบผมร่วงได้ก็ดูแลในเรื่องของแบบความเครียดของเราพวกนี้ด้วยแต่ถ้าสมมติว่ามันร่วงเยอะมากจะสูญเสียบุคลิกมากเลยแม่นะคะเนาะจะแบบล้านหัวโกรนแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไปตรวจกับคุณหมอได้นะคะคุณหมอความสวยความงามนะคะอย่างนี้ก็กังวลใจนะคะกลัวว่าจะมีโรคอื่นๆอยู่จากคุณหมอนะคะเนาะ ตรวจสุขภาพร่างกาย